ไปเที่ยวกันบ้างที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขามีการท้านักท่องเที่ยวให้ขึ้นบันได
ครับ
270 ขั้น
ท้ากันยังไง
เบาๆ 270 ขั้นนะคะจะขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของเมืองท่าชนะซึ่งตั้งอยู่บนหน้าผาสูงค่ะ
ครับ โอ้สวยจัง
สวยมาก ตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้
ใช่นะฮะแล้วก็ริมผาแบบนี้นะครับสวยจริงๆนะฮะ
ค่ะสำหรับใครที่เคยขับรถผ่านไปนะคะบริเวณวัดวิชิตดิตถารามหรือว่าวัดคอกช้างในตำบลท่าชนะอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีต้องสะดุดตากับพระนาคปรกองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่บนหน้าผาหินแล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าสร้างขึ้นโดยสิบเอกวุฒิแก้วเกษมหรือว่ากำนันเคว็ดนะคะ
ครับ
อดีตกำนันตำบลท่าชนะที่ไปรบสงครามเวียดนามและบนไว้ว่าหากปลอดภัยกลับมาจะบวช1 พรรษาจากนั้นเมื่อกลับมาจากสงครามเวียดนามจึงได้อุปสมบทที่วัดคอกช้างและเห็นว่ามีหินใหญ่ตั้งอยู่หน้าผาด้านหลังของวัดน่าจะสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาประดิษฐานเลยใช้เงินส่วนตัว 7,000 บาท
ครับ
กับความร่วมมือของชาวบ้านสร้างพระองค์นี้จนสำเร็จนะคะ
โอ้โหและได้องค์ใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่ค่ะและล่าสุดนะคะสิบเอกวุฒิเนี่ยตั้งใจรวบรวมเงินส่วนตัวสร้างพระนาคปรกที่วัดคอกให้แล้วเสร็จเพิ่มเติมแต่ปรากฏว่าเกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้นค่ะเมื่อช่างก่อสร้างทุกคนพากันป่วยไม่สบายทำงานไม่ได้
ทำไมครับ
ขณะที่สิบเอกวุฒิฝันว่ามีคนมาบอกว่าคนที่จะสามารถสร้างได้ต้องเป็นพระเท่านั้นด้วยความศรัทธาค่ะสิบเอกวุฒิก็เลยตัดสินใจบวชอีกแล้วก็สามารถลงมือสร้างพระพญานาคขนาดใหญ่ขึ้นคลุมองค์พระได้อย่างสวยงามทั้งที่ไม่มีความรู้ในการปั้นมาก่อนทำให้ชาวบ้านนั้นเกิดความศรัทธาเพิ่มเติม
ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะ
นำเงินใช่ค่ะนำเงินมาทอดผ้าป่าช่วยสมทบทุนจนแล้วเสร็จนะคะนอกจากนี้มีการจำลองรอยพระพุทธบาทหน้าถ้ำให้ผู้มาเยือนได้สักการะพร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยวพิชิตบันได 270 ขั้นถึงจะได้ขึ้นไปชมความงามของพระนาคปรกองค์นี้แล้วก็ได้ชมทัศนียภาพของเมืองท่าชนะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย
ครับ